บริจาคโลหิตร่วมกันเป็นประจำทุกเพื่อนมนุษย์
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Around the World Today ค่ะ หนิงนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะ วันนี้พบกันในวันพุธค่ะ ก็เจอกันในวันนี้เนี่ยนะคะ วันนี้จะเป็นข่าวต่างประเทศล้วนๆค่ะ แล้วก็ดูติดตามความคืบหน้ากันนะคะ ว่า ระหว่างอเมริกาแล้วก็ยูเครนค่ะ ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เราตามเรื่องนี้กันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีความคืบหน้าให้ได้ติดตามกันทุกวัน ความคืบหน้าในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า กี้ยอมแล้วค่ะ กี้ก็คือเซเลนสกี้เนี่ยนะคะ ยอมแล้วนะคะ คืองานนี้เนี่ยจะบอกว่านี่เป็น ชัยชนะครั้งหนึ่งของการกดดันของอเมริกาก็ว่าได้นะคะ ยู เอส เอ อเมริกาเพิ่มความกดดันเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพิ่มความกดดันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งการกดดันล่าสุดที่รายงานไปเมื่อวานก็คือการกดดันเรื่องของการตัดความช่วยเหลือทางด้านของการทหารทันทีเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มแรงกดดันที่ทำให้เซเลนสกี้บอกยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ เอาเลยอยากจะมาคุยเรื่องแร่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเราพร้อมทุกอย่าง แถมยังโอ้โลมปฏิโลมเชิดชูขอบคุณ รู้บุญคุณของโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาอีกเนี่ยนะคะ ประมาณว่าพี่ทรัมป์อยากได้อะไรเนี่ยพี่กี้จัดให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขออย่างเดียวว่าอย่าทิ้งเราเลยนะคะวันนี้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ ตอนนี้มีแหล่งข่าว สี่ คนเลยค่ะ ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์นะคะว่ารัฐบาลทรัมป์แล้วก็ยูเครนมีแผนที่จะลงนามสัญญาเปิดทางให้อเมริกาได้เข้าถึงแหล่งทรัพยากรแร่ของยูเครนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อแลกกับการให้ความช่วยเหลือทางด้านของทหารต่อไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คือรอยเตอร์ก็บอกว่าแหล่งข่าวของเขา สี่ คนเนี่ยพูดเหมือนกัน แต่พอไปถาม บุคคลที่มีตำแหน่งแห่งหนทั้งในอเมริกาเองหรือแม้แต่ในทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ เปิดเผยในเรื่องนี้อย่างชัดเจนมากนักกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐก็ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะคะว่าไม่ได้มีแผนการลงนามแต่อย่างใดนะคะ ขณะที่ ทำเนียบขาวทำเนียบประธานาธิบดียูเครนแล้วก็รวมถึงสถานทูตยูเครนประจำกรุงวอชิงตันดีซีก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะแต่ที่ มีความน่าสนใจก็คือว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการกับการยอมแล้วในครั้งนี้ของยูเครนเนี่ยนะคะแต่มันก็มีการออกมาของเซเลนสกี้ค่ะที่ออกมาพูดว่าเขาต้องการจะแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องและก็พร้อมจะลงนามข้อตกลงเรื่องแร่ธาตุกับสหรัฐทุกเวลาและทุกรูปแบบที่สะดวกเลยนะคะหลังจากที่ทะเลาะกับทรัมป์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เป็นเรื่องฉาวโฉ่ไปทั่วโลกเลยเนี่ยนะคะท่าทีอ่อนข้อของเซเลนสกี้นั้นมีขึ้นเพียงหนึ่งวันค่ะหลังจากที่ทรัมป์สั่งระงับความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนนะคะซึ่งถือว่าเป็นการพลิกนโยบายครั้งสำคัญของอเมริกาเลยค่ะและก็ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงการที่อเมริกาไปเข้าข้างรัสเซียซึ่งนี่เรียกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของการเมืองของอเมริกาเลยก็ว่าได้กับท่าทีของทรัมป์ในครั้งนี้นะคะเซเลนสกี้ได้มีการทวิตข้อความผ่านทาง X ค่ะบอกว่าพวกเราทุกคนไม่มีใครต้องการสงครามที่ไม่จบสิ้นยูเครนพร้อมจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาให้เร็วที่สุดไม่มีใครต้องการสันติภาพไปมากกว่าชาวยูเครนอีกแล้วทีมงานของผมพร้อมที่จะทำงานภายใต้ภาวะผู้นำที่เข้มแข็งของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อบรรลุสันติภาพที่ยั่งยืนค่ะซึ่งถ้อยแถลงนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นถ้อยแถลงที่ชัดเจนเลยว่าเซเลนสกี้นั้นตั้งใจจะเน้นย้ำว่ายูเครนเนี่ยซาบซึ้งในบุญคุณของอเมริกาอย่างยิ่งเลยนะคะหลังจากที่เคยถูกรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ตำหนิเซเลนสกี้ว่าไม่สำนึกบุญคุณของอเมริกาพอคงจะไปตั้งสติได้แล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็เลยมีโอ้ยพลังพลูถ้อยคำสำนึกบุญคุณมาเต็มไปหมดเลยเลยบอกว่าเราตระหนักดีว่าอเมริกาทำมามากแค่ไหนเพื่อช่วยให้ยูเครนสามารถคงไว้ซึ่งอธิปไตยและเอกราชการพบปะของเราที่วอชิงตันไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นซึ่งน่าเสียใจที่มันเป็นไปเช่นนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องนะคะผู้นำยูเครนยังให้กรอบกว้างๆที่จะนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพซึ่งเขาก็บอกว่าควรจะเริ่มจากการปลดปล่อยนักโทษแล้วก็ยุติการโจมตีทั้งทางอากาศและก็ทางทะเลหากว่าทางรัสเซียยอมทำในแบบเดียวกันค่ะและเขาก็บอกอีกว่าหลังจากนั้นเราก็จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปอย่างรวดเร็วและจะทำงานร่วมกันกับสหรัฐเพื่อนำไปสู่ข้อตกลงสุดท้ายที่เข้มแข็งนะคะนี่เป็นท่าทีล่าสุดของเซเลนสกี้หลังจากที่อเมริกาตัดยุติเรื่องของการช่วยเหลือทางทหารไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองค่ะท่าทีของเขาก็อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะขณะที่ ทำเนียบของรัสเซียเองนะคะก็ชี้ว่าการที่สหรัฐตัดสินใจตัดความช่วยเหลือด้านการทหารกับยูเครนถือเป็นก้าวย่างสำคัญที่จะนำไปสู่สันติภาพค่ะโดยรัสเซียยังคงรอดูท่าทีต่อเอ่อของทางโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปเนี่ยนะคะขณะที่การตัดสินใจในครั้งนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งของรัสเซียขนาดนี้อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็ทำให้สมาชิกพรรคเดโมแครตต่างออกมาโวยวายกันเป็นการใหญ่ทีเดียวค่ะต่อการเอ็นเอียงไปยังรัสเซียซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยนะคะการที่ทรัมป์พลิกจุดยืนไปเข้าข้างรัสเซียถือเป็นความเปลี่ยนแปลงด้านภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายชั่วอายุคนของอเมริกาค่ะตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมารัฐบาลไม่ว่าจะสายเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันนั้นยึดถือนโยบายปกป้องคุ้มกันยุโรปจากการรุกรานของมอสโกนะคะโดยคาดว่าทรัมป์จะมีการชี้แจงแนวทางยุติสงครามรัสเซียยูเครนเพิ่มเติมระหว่างการแถลงนโยบายประจำปีต่อสภาคองเกรสในช่วงเย็นของเอ่อวันสองวันนี้แหละนะคะอันนี้ก็เป็นท่าทีล่าสุดซึ่งดูแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งของอเมริกาทั้งของยูเครนเนี่ยนะคะแต่ว่าดูจากท่าทีของเซเลนสกี้แล้วก็น่าจะยอมแล้วล่ะค่ะทีนี้มันมีปัจจัยสำคัญค่ะเดนคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เซเลนสกี้ยอมซิโรราบต่ออเมริกาถึงแม้ว่าจะมียุโรปสนับสนุนหนุนหลังอยู่ก็ตามนะคะเพราะถ้าหากว่าเรามองแบบนี้นะคะว่าถ้าหากว่าวัดพลังกันแบบตัวตัวแล้วระหว่าง กองกำลังนาโต้กับรัสเซียโดยที่ไม่มีอเมริกาอยู่ด้วยไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยเนี่ยถ้าวัดกันแบบตัวตัวงานนี้เลยทำให้เซเลนสกี้เองก็น่าจะรู้คำตอบว่าใครกันแน่ที่ได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าไม่มีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยจะเป็นคำตอบที่ทำให้ยูเครนนั้นก็ต้องยอมยอมซิโรราบยอมให้กับอเมริกาไม่ว่าเขาจะต่อรองเรื่องของแร่ rare earth ขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะคะเอ่อ มีการรายงานที่น่าสนใจมากนะคะตัวเลขนี้น่าสนใจมากเป็นการรายงานของสำนักข่าวอัลจาซีราค่ะซึ่งเขาก็ได้มีการเปรียบเทียบนะคะอย่างที่บอกว่าก็เป็นการเปรียบเทียบวัดพลังกันระหว่างกองทัพนาโต้กับรัสเซียถ้าหากว่าไม่มีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องโดยต้องย้อนกลับไปนะคะว่าเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้นำยุโรปได้บรรลุข้อตกลงร่วมกับยูเครนสี่ข้อเหมือนกับมาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นให้คำมั่นกับยูเครนว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวนะนายนายยังมีเรา <laughs> นายยังมีเราคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว นายยังมียุโรปนะคะ ยังมีนาโต้เนี่ยอยู่ข้างนายอยู่รับประกันความมั่นคงให้กับยูเครน ในขณะที่เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม โดนัลด์ทรัมป์เองก็มีคำสั่งให้ระงับการสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนชั่วคราว แล้วก็เกิดการวิวาทะกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับทางเซเลนสกี้ด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้นำไปสู่การรายงานข่าวชิ้นนี้ของอัลจาซีรานะคะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ก่อให้เกิดคำถามว่าบรรดาสมาชิกนาโต้ในยุโรปจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะรับประกันความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับยูเครนได้จริงหรือไม่ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยนาโต้หรือว่าสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือมีทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศนะคะ ตามข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นประเทศในแถบยุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือ ซึ่งหากรวมกับกองทัพสหรัฐนะคะ ถ้ารวมกับกองทัพสหรัฐจะมีสมาอาณาสมาชิกนาโต้เนี่ยจะมีกองกำลังมากถึง สอง ล้านนายค่ะ ซึ่งรวมถึงกองทัพขนาดเล็กที่ได้รับมอบหมายปฏิบัติตามคำสั่ง ของนาโต้โดยตรงด้วย สหรัฐเป็นสมาชิกนาโต้ที่มีทหารประจำการมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนนาย รองลงมาก็เป็นตุรกีค่ะ มีทหารประจำการอยู่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นาย ส่วนฝรั่งเศสกับอังกฤษซึ่งเป็นผู้นำในการประชุมผู้นำยุโรปกับยูเครน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นมีทหารประจำการอยู่ สองแสนห้าพัน นาย ฝรั่งเศสเนี่ย สองแสนห้าพัน นาย แล้วก็อังกฤษเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นาย ก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยเนี่ยนะคะ นอกจากนี้นาโต้ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากค่ะ ทั้งเครื่องบิน เจ็ดพัน ลำ รถถัง หกพันแปดร้อย คัน เรือรบ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน หก ลำ ทีนี้มาดูทางฝั่งของรัสเซียบ้างนะคะ ในขณะที่รัสเซียมีทหารประจำการอยู่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น นาย มีคลังแสงขนาดใหญ่มากเช่นกันค่ะ มีเครื่องบินเนี่ย สี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง ลำนะคะ รถถัง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คัน เรือรบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ลำ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่ง ลำนอกจากนี้สหรัฐก็ยังมีฐานทัพประจำการอยู่ในยุโรปอยู่หลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมนี โปแลนด์ อิตาลี สเปน กรีซ แล้วก็ตุรกี รวมๆแล้วเนี่ยมีกองกำลังอยู่ในยุโรปประมาณ หกหมื่นห้าพัน นาย พร้อมกับคลังแสงอาวุธที่ทันสมัยค่ะ ซึ่งรวมไปถึงคลังอาวุธที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า หก แห่งในยุโรป พร้อมกับรถถังแล้วก็ยานเกราะ ฝูงบินทางอากาศ แปด ฝูงเรือพิฆาตของกองทัพเรือ สี่ ลำ แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ประมาณ ร้อย ลูกนะคะ แล้วก็สหรัฐยังมีทหารประมาณ หนึ่งหมื่น นาย ที่ประจำการหมุนเวียนในโปแลนด์ด้วยค่ะ ขณะที่รัสเซียไปดูรัสเซียกันบ้างนะคะ รัสเซียก็มีกองประจำการเอออยู่ใน ต่างประเทศเช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่เคยอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียตมาก่อนนะคะ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากมูลนิธิจอร์เจียเพื่อการศึกษาด้านยุทธศาสตร์และระหว่างประเทศบอกว่าในปี หกเจ็ด นั้นรัสเซียมีฐานทัพขนาดใหญ่ สอง แห่ง ในเบลารุส ในคาซัคสถาน สอง แห่ง ในอาร์เมเนีย สอง แห่ง ในดินแดนที่เป็นข้อพิพาทในเซาท์ออสซีเซีย และก็อับคาเซียของจอร์เจีย ในคีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน คาซัคสถาน และภูมิภาคทรานิส ทานิสเตรียที่แยกออกไปของมอลโดวา ประเทศละ หนึ่ง ฐานทัพค่ะโดยสหรัฐนั้นถือว่าเป็นผู้รับประกันความมั่นคงให้กับยุโรปมาตั้งแต่สมัยสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐร่วมก่อตั้งนาโตและส่งทหารหลายแสนนายไปยังยุโรปนะคะ เพื่อต้านอิทธิพลของสหภาพโซเวียต แล้วก็ช่วยรับประกันความมั่นคงให้กับยุโรปมาตลอดนับตั้งแต่นั้นค่ะ นั่นเท่ากับว่าถ้าหากว่าถอนกำลังมีการถอนกำลังทหารออกจากยุโรปในภูมิภาคนี้จะต้องมีการจัดตั้งกองทัพเพิ่มอีกกว่า หกหมื่น นายค่ะ เพื่อที่จะทดแทนกำลังทหารของอเมริกาที่จะถอนการประจำการออกไปจากในยุโรปนะคะ ซึ่งนอกจากส่งทหารไปให้กับยุโรปแล้ว สหรัฐก็ยังให้เงินงบประมาณสนับสนุนทางทหารแก่นาโต้ด้วยค่ะ อย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งมากกว่างบประมาณสนับสนุนจากสมาชิกนาโต้ประเทศอื่นๆถึง สอง เท่า แล้วก็พอเกิดสงครามยูเครนเอง อเมริกาก็ให้ความช่วยเหลือทางทหารโดยตรงกับยูเครนไป หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็รวมๆกับความช่วยเหลือด้านอื่นๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ยุโรปนั้นให้ความช่วยเหลือกับยูเครนไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ รวมงบประมาณให้ความช่วยเหลือทหารโดยตรงอีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านาโต้จะมีงบประมาณมากมาย แต่ว่าในมุมของสำนักข่าวจาซีราที่วิเคราะห์ในมุมนี้นะคะ ก็มองว่ายังไงก็ตามเนี่ยสมาชิกนาโต้ยังคงต้องพึ่งพาสหรัฐอย่างหนักในการป้องกันภัยคุกคาม ขณะที่ทรัมป์ก็ได้เรียกร้องให้ยุโรปเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าศักยภาพของกองทัพของรัสเซียอาจจะไม่ได้แบบเทียบเท่ากองทัพของนาโต้แต่อาจจะเป็นบททดสอบยุโรป เป็นบททดสอบของยุโรปที่มีความยากมากขึ้นถ้าหากว่าสหรัฐถอนตัวออกจากความช่วยเหลือในภูมิภาคนี้ไปจริงๆ เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณมากกว่ามีอะไรที่มากกว่าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักถอนกำลังออกไปเนี่ยอันนี้ก็คงจะสู้ได้ลำบากเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้ ยังไงเสียถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะยังไงนาโต้หรือยูเครนเองหรือว่านาโต้เองก็ยังต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอยู่ดีค่ะซึ่งก็มองว่าทรัมป์เองก็คงจะอ่านเกมนี้ออกนะคะว่าตนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะกดดันแล้วก็เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างเต็มที่สิ่งที่เขาต้องการในขณะนี้จากยูเครนก็คือสิทธิ์ที่จะได้เข้าไปบริหารจัดการแร่ rare earth ในยูเครนค่ะเราจึงเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ในห้องทำงานลูกไข่จนปัจจุบันทรัมป์ก็มีมาตรการในการกดดันกดดันกดดันเซเลนสกี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็ได้มีการทวิตข้อความว่ายอมแล้วจ้ายอมทุกอย่างแล้วจ้าอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ทำให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะยอมทุกอย่างนะคะยอมแก้ไขข้อผิดพลาดพร้อมเซ็นข้อตกลงเรื่องของแร่ทุกเมื่อเมื่อทำต้องการนะคะอ่านี่แหละก็อาจจะมี ปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ยังไงเสียเนี่ยเขาก็ยังต้องง้อสหรัฐอยู่ดีนะคะ เอ่อ คือดูจากสิ่งที่อเมริกาซึ่งถือว่าเป็นมหาอำนาจทำอยู่ในขณะนี้แหละคือเราจะเห็นเลยว่านี่คือพละกำลังของมหาอำนาจนะคะแล้วก็เรียกว่าอำนาจที่เขามีเนี่ยอยากได้อะไรก็ต้องได้สิ่งที่ทรัมป์ต้องการยังมีอีกหลายเรื่องมากๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าอาจจะมองได้ว่าอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นชัยชนะอาจจะยังไม่ไม่ได้ชนะเต็มตัวแต่แนวโน้มที่เขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็น่าจะได้ตามนั้นอีกหนึ่งเรื่อง ที่เรื่องนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเขาเหมือนกันนะคะนั่นก็คือสิทธิ์ในการเข้าบริหารจัดการคลองปานามาเขาเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่จะเข้ามา ในการที่จะเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย มันอยู่ในมือของมหาเศรษฐีที่ชื่อว่าลีกาชิงเป็นมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงนะคะแต่ว่าเขาก็ได้มีมาตรการในการกดดันหลากหลายรูปแบบจนกระทั่งสุดท้ายลีกาชิงยอมแล้วจ้ายอมอีกแล้วนะคะยอมจบดีลเรียบร้อยค่ะขายหุ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะให้กับบริษัทจัดการการลงทุนของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือ BlackRock นะคะมีการรายงานว่า BlackRock บริษัทจัดการการลงทุนของสหรัฐจะเข้าเป็นเจ้าของท่าเรือต่างๆในคลองปานามาค่ะรวมถึงท่าเรืออื่นๆใน ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกนะคะที่บริหารโดย ซี เค Hutchison Holdings ของเจ้าสัวลีกาชิงแห่งฮ่องกงค่ะผ่านการซื้อหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดีลนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ หกแสนสี่หมื่น ล้านบาทค่ะซึ่งเขามองว่าดีลนี้ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยนะคะซึ่งเขาได้เคยพูดเอาไว้ว่า เพราะที่เขาต้องการคลองปานามาเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาจีนได้เข้าควบคุมทางน้ำที่สำคัญในบริเวณนี้ไปเยอะมากแล้วมีการขยายการลงทุนมีอิทธิพลอย่างมากในในพื้นที่นี้ซึ่งเขาไม่ต้องการให้เกิดแบบนั้นเขาจึงต้องการที่จะเข้ามาบริหารจัดการคลองปานามานะคะโดยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐกำลังจ่ายค่าผ่านทางเดินเรือที่สูงเกินไปโดยก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้เคยเรียกร้องให้ลดค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากเรือรบและเรือพาณิชย์ของสหรัฐหรือไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกร้องหรือไม่งั้นน่ะปานามาก็ควรจะคืนคลองนี้กับสหรัฐเสียนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ดีลนี้เนี่ยที่มันจบลงแบบนี้ก็ทำให้ลีกาชิงเองก็คลายความกังวลลงไปด้วยนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้บริษัทของเขาก็ต้องเผชิญกับการตรวจสอบที่เข้มงวดมากขึ้นคืออย่างที่บอกว่ามีมาตรการหลายแบบมีการดีลด้วยมีมาตรการในการกดดันด้วยคือพอสหรัฐมีความต้องการในเรื่องตรงนี้เขาก็มีมาตรการกดดันมีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากขึ้นท่ามกลางคำขู่ของโดนัลด์ทรัมป์รัฐบาลปานามาก็กำลังพิจารณาว่าจะยกเลิกสัญญาของบริษัทไหมและก็ยังได้เริ่มการตรวจสอบบัญชีอีกคือเรียกว่าโอ้โหตรวจสอบอะไรเข้มข้นมากขึ้นเลยเนี่ยนะคะซึ่งดีลนี้ถือว่าเป็นดีลโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ BlackRock หลังจากที่บริษัทได้ซื้อกิฟต์ซึ่งเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างพื้นฐานเมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายธุรกิจไปสู่ตลาดเอกชนค่ะและนอกจากที่ดีลนี้ยังช่วยคลายความกังวลให้กับลีกาชิงแล้วก็ยังได้คลายความกดดันให้กับโฮเซราอูลมูลิโนประธานาธิบดีของปานามาด้วยนะคะซึ่งกำลังพยายามปกป้องการแทรกแซงของทรัมป์ในการเข้าควบคุมคลองปานามาด้วยค่ะ การได้คลองปานามาตรงนี้มาเนี่ยก็น่าจะสร้างความได้เปรียบให้กับอเมริกาไม่น้อยนะคะเพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขามองว่าจีนได้เข้ามาแผ่ขยายอิทธิพลแล้วก็ลงทุนในพื้นที่นี้ มากจนเกินไปจนทำให้อเมริกาเนี่ยเสียเปรียบ ซึ่งณขณะนี้ระหว่างอเมริกากับจีนก็กำลังมีการห้ำหั่นกันนะคะกับเรื่องของสงครามการค้าอยู่เอ่อไม่น้อยเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็เพิ่งจะเพิ่มอัตราภาษีที่เรียกเก็บจากก่อนหน้านี้เรียกเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่าสุดขยับขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งทางจีนเองก็ไม่ได้ อยู่นิ่งเฉยค่ะ กรณีของสหรัฐได้ขึ้นภาษีสินค้าจีนตามนโยบายกีดกันของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะล่าสุดรัฐบาลของปักกิ่งได้ยื่นฟ้องสหรัฐอเมริกาและรัฐบาลวอชิงตันของทรัมป์ต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ จากกรณีการขึ้นภาษีที่ไม่เป็นธรรมและมีเจตนากีดกันทางการค้าเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้น หนึ่ง วันเท่านั้นเองค่ะหลังจากที่ทรัมป์สั่งขึ้นภาษีสินค้าจีนเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขยับขึ้นตอนนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุในแถลงการว่า มาตรการภาษีนำเข้าฝ่ายเดียวของสหรัฐละเมิดกฎการค้าขององค์การขององค์การการค้าโลกอย่างร้ายแรงและทำลายรากฐานความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะโดยบอกว่ารัฐบาลปักกิ่งขอประท้วงด้วยความไม่พอใจอย่างยิ่งและคัดค้านอย่างหนักต่อมาตรการภาษีดังกล่าวเลยเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการด้านภาษีของสหรัฐนะคะรัฐบาลของจีนจึงได้กำหนดภาษีใหม่สำหรับสินค้าเกษตรที่นำเข้าจากสหรัฐเช่นเดียวกันค่ะโดยจะเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นไก่ข้าวสาลีข้าวโพดแล้วก็ฝ้ายโดยจะเริ่มใช้ในสัปดาห์หน้าทันทีนะคะโดยกล่าวว่าจีนจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของตนอย่างมั่นคงและปกป้องระเบียบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศตามกฎของการการค้าโลกค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ของการการค้าโลกก็ยืนยันกับสำนักข่าวนะคะว่าตอนนี้ได้รับคำร้องเรียนจากจีนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในการเรียกเก็บภาษีในครั้งนี้ทรัมป์ก็อ้างว่าเป็นเพราะว่าจีนเนี่ยไม่ได้พยายามมากพอในการที่จะหยุดยั้งการค้าเฟนทานิลแล้วก็โอปิออยด์ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติดนี่นะซึ่งเขาอ้างว่าจีนเนี่ยเป็นต้นตอของเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มีความพยายามมากพอในเมื่อจีนไม่ได้มีความพยายามมากพอในเรื่องเราก็จะก็กดดันจีนด้วยเรื่องของมาตรการทางภาษีเพราะเขามองว่าไอ้ยาเสพติดพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนอเมริกันก็ ต้องแบบล้มหายตายจากกันไปหลายพันคนต่อปีเป็นเพราะจีนนั่นแหละอ่าเราก็เลยต้องใช้มาตรการทางด้านของภาษีเนี่ยเข้ามาจัดการจีนนะคะซึ่งมาตรการทางด้านของภาษีก็ทางสหรัฐเองก็นอกจากจีนแล้วก็ยังมีการกำหนดภาษีศุลกากรกับเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาด้วยนะคะซึ่งเขาก็อ้างว่าเป็นสิ่งที่ทั้งสองประเทศนี้ไม่สามารถจะหยุดยั้งการไหลบ่าของผู้อพยพแล้วก็เรื่องของปัญหายาเสพติดได้ก็เลยต้องใช้มาตรการทางด้านของภาษีจัดการกับประเทศเหล่านี้ค่ะ อ่า ไหนๆก็ไปจบเลยกันแล้วกันนะคะอีกสองประเด็นด้วยกันเนี่ยนะคะซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อประเด็นโลกเหมือนกันเนี่ยนะคะความคืบหน้าของชาติอาหรับคุณผู้ชมความคืบหน้าของชาติอาหรับที่ช่วยกันวางแผนฟื้นฟูกาซาอันนี้ก็เป็นความต้องการของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เกี่ยวข้องกับโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีแนวความคิดว่าเขาต้องการจะ ย้าย ชาวปาเลสไตน์เนี่ยออกไปอยู่ยังประเทศอื่นๆเพื่อที่เขาจะได้มาจัดการกับพื้นที่ของกาซาให้กลายเป็นริเวราของตะวันออกกลางซึ่งก็ทำให้ชาติอาหรับในแถบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในการที่จะย้ายคนเหล่านี้ออกไปนี่นะคะเขาก็เลยประชุมร่วมกันค่ะซึ่งไม่เคยไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆกับการประชุมร่วมกันของผู้นำโลกอาหรับแบบนี้ประชุมร่วมกันเพื่อช่วยกันวางแผนหาแนวทางในการที่จะฟื้นฟูกาซา เสนอโดนัลด์ทรัมป์แทนที่จะไปทำริเวราอย่างที่ทรัมป์ต้องการเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาในการประชุมสุดยอดที่กรุงไคโรค่ะนายอับดุลฟัตตาอัลซีซีประธานาธิบดีของอียิปต์นะคะได้เสนอแผนฟื้นฟูกาซามูลค่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะที่ได้รับการยอมรับจากผู้นำชาติอาหรับที่เข้าร่วมประชุมคือลงมติกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเพื่อจะหลีกเลี่ยงการโยกย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านเกิดของพวกเขาที่ถูกระบุไว้ในแผนการสร้างริเวราตะวันออกกลางของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะซึ่งส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการพลัดถิ่นของชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาและเป็นสิ่งที่ชาวปาเลสไตน์กังวลมาอยู่ตลอดนะคะโดยยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าในมูลค่าของแผนการนี้เนี่ย ห้าหมื่นสามพัน ล้านประเทศไหนจะรับผิดชอบด้านการเงินเท่าไหร่สำหรับแผนการฟื้นฟูนี้นะคะแต่ว่านี่เป็นแผนกว้างๆเท่านั้นซึ่ง ผู้นำชาติอาหรับก็ เห็นด้วยกับแผนนี้เนี่ยนะคะโดยมีการเปิดเผยว่า อียิปต์มีความร่วมมือกับปาเลสไตน์เรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารที่ประกอบไปด้วยเทคโนแครตที่มีความเป็นอิสระและก็มีความเชี่ยวชาญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการปกครองกาซาหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงนะคะโดยคณะกรรมการนี้จะมีภารกิจในการดูแลเรื่องของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและก็บริหารบ้านเมืองในกาซาระยะสั้นๆก่อนที่องค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์หรือว่า พี เอ จะกลับเข้ามาสู่อำนาจค่ะขณะที่มามุดอับบาสประธานาธิบดีของแห่งรัฐปาเลสไตน์ก็กล่าวว่าเขา ต้อนรับแนวทางของอียิปต์นะคะคือเห็นด้วยกับแนวทางนี้และขอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สนับสนุนสนับสนุนแผนการนี้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสนับสนุนแผนการนี้มันก็จะไม่เกิดการย้ายถิ่นฐานของชาวปาเลสไตน์นะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลก็แถลงว่าแผนการนี้มันล้าสมัยมันไม่ได้เรื่องเลยก็แน่ละสิ <laughs> อิสราเอลก็ไม่เห็นด้วยสิคะอิสราเอลก็ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วบอกว่าแผนนี้มันล้าสมัยแล้วก็พร้อมกับปฏิเสธการพึ่งพาจากองค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์ด้วยขณะที่โฆษกของทำเนียบขาวอเมริกาก็ออกมาตอบโต้ว่าแผนฟื้นฟูของชาติอาหรับนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของกาซาโดยทรัมป์ยังคงยืนกรานในข้อเสนอของเขาค่ะและเขาก็ยืนยันว่าจะสร้างกาซาโดยปราศจากฮามาสด้วยโอ้โหเอาละสิดูแล้วทรัมป์ไม่น่าจะยอมกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาต้องการแบบนี้อ่ะต้องการที่จะพัฒนาตรงนี้มีแผนการในหัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเขาไม่ต้องการแต่ผู้นำชาติอาหรับก็ไม่ต้องการสิ่งที่ทรัมป์ต้องการเหมือนกันเอาละสิจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปต้องติดตามนะคะปิดท้ายค่ะคุณผู้ชม ยังอยู่ที่เรื่องของมหาอำนาจคือ จะเห็นได้ว่าระยะหลังๆเนี่ยนะคะ ในประเทศในแถบ อาเซียนหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาอำนาจเนี่ยจะแผ่เข้ามามีอิทธิพล ยังแถบอาเซียนของเราไม่ว่าจะเป็นผ่านการสานสัมพันธ์ทางการทูตหรือแม้แต่การช่วยเหลือหรือว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานลงทุนในด้านต่างๆนี่ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในการแผ่ขยายอิทธิพลของมหาอำนาจด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นนายกตัวอย่างอย่างสปป.ลาวเราก็จะเห็นว่ามีจีนนะคะมา ลงทุนกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของของสปป.ลาวแบบนี้เป็นต้นหรือล่าสุดค่ะนี่คือภาพของเอ่อ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นระหว่างรัสเซียกับเมียนมานะคะรัสเซียกับเมียนมาลงนามในการก่อสร้างโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กในเมียนมาเรียบร้อยแล้วค่ะเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะรอยเตอร์สรายงานว่ารัสเซียและเมียนมาได้ลงนามข้อตกลงค่ะเกี่ยวกับการก่อสร้างโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กในเมียนมาค่ะหลังจากการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินกับพลเอกอาวุโสมินอองหลายหัวหน้าคณะรัฐประหารของเมียนมาที่กรุงมอสโกนะคะข้อตกลงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธวิภาคีที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยทั้งสองประเทศต่างมุ่งหวังที่จะเสริมสร้างความร่วมมือแม้จะเผชิญกับความโดดเดี่ยวจากนานาชาติค่ะนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่าการลงนามข้อตกลงนี้เป็นเพียงตัวอย่างล่าสุดของอิทธิพลของรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้นในเมียนมาค่ะซึ่งการค้าเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะขณะที่บทบาทของรัสเซียในฐานะหุ้นส่วนสำคัญของระบอบการปกครองเมียนมาที่กำลังเผชิญความขัดแย้งดูเหมือนจะยิ่งมั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในด้านไหนอย่างไรบ้างขณะที่สำนักข่าวของรัสเซียสำนักข่าวทาสนะคะก็รายงานว่า ตัวแทนของรัสเซียกับเมียนมาได้ลงนามในเอกสาร สิบ ฉบับด้วยกันค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการเยือนมอสโกอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีมินอองหลายของเมียนมานะคะ เอาเอกสารนี้รวมถึงข้อตกลงระหว่างรัฐบาลเกี่ยวกับการรับรองประกาศนียบัตรและปริญญานี้เป็นด้านของการศึกษานะคะตลอดจนบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กในเมียนมาแล้วก็ยังมีการลงนามบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือในสาขาความปลอดภัยของนิวเคลียร์และรังสีด้วยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของเมียนมาและกองทุนรัสเซีย อาร์ เค Investment ได้สรุปบันทึกความเข้าใจอีกฉบับหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการสกัดทรัพยากรธรรมชาติในเมียนมาด้วยทั้งสองประเทศยังได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านศุลกากรบันทึกความเข้าใจทางด้านของสาธารณสุขและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านกีฬาและก็อวกาศและได้ลงนามในแถลงการเกี่ยวกับข้อตกลงในการคุ้มครองและส่งเสริมการลงทุนด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดซึ่งโอ้โหวันนี้เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจล้วนๆเลยนะคะอเมริกาจีนแล้วก็รัสเซียซึ่งรวมถึงแล้วก็รวมถึงประเทศในแถบยุโรปด้วยนะคะนี่คือ Around the World Today ค่ะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่น่าสนใจหยิบยกมาสรุปให้ฟังกันนะคะกับ Around the World Today เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง Around the World ค่ะ YouTube ที่ Around the World Thailand แล้วก็ทาง Facebook ที่ช่อง Around the World นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ